วันนี้จุกกูจะพามากินก๋วยเตี๋ยว อี พี หนึ่งนะครับ อาจารย์น็อตแนะนำมานะครับผม ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยว เตี๋ยวตุ๋นขุนพล ไปครับเดี๋ยวเราจะไปกินกันครับ อาจารย์น็อตเคยมากินร้านนี้ยังครับ
ยังครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรก
ก็เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
อยู่แถวบ้านพี่เบียร์
อยู่แถวบ้านผมเองครับเส้นเลี่ยงเมืองนนท์ ดูเมนู มีทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับ บะหมี่เหลืองพิเศษนะครับ
พิเศษ
น้ำโอเค เจ็ดสิบบาท จานกินอะไรครับ
จะกินเดี๋ยวลอง ให้เล็กก่อน
ส่วนของเขาก็อร่อยค่ะ
เอาลูกชิ้นดีกว่าครับ ลูกชิ้นเอ็นเอ็นเนื้อลวกจิ้ม
กีตาร์ใหม่ด้วย
วันนี้ฝนตกนะครับเดี๋ยวเรามา กินก๋วยเตี๋ยวในวันที่ฝนตกนะครับ แล้ววันนี้ไปไม่ไปทำงานเหรอครับอาจารย์ครับ
วันนี้ work from home ครับ
อ๋อ
ไปถือโอกาส ส่งเอกสารแล้วก็ตัดผม
อ๋อครับ คือได้งานแล้ว
ได้งานแล้วตอนนี้ได้งานแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้ว
อ๋อครับ วันนี้เราก็จะเป็นครั้งแรกนะครับที่ไม่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเดี๋ยวเราจะหาร้านไปเรื่อยๆ เพราะโฮมนี่ไม่รู้จะถึงเดือนไหนนะครับแต่ว่า พักเที่ยงนะครับเราไม่ได้เอาเวลางานมา กินนะครับเราพักเที่ยงครับตอนนี้ตอนนี้กี่โมงนะครับอาจารย์
เที่ยงสามแปด
ครับ เดี๋ยวใช้เวลารอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหน้าตานะครับว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวร้านนี้เป็นยังไง ชื่อร้านอะไรนะครับ เนื้อ
เตี๋ยวตุ๋นขุนพล
เฮ้ยเตี๋ยวตุ๋นขุนพลโอเค โอเคครับเดี๋ยวรอชมครับหน้าตา เขาบอกว่าหมูสะเต๊ะนุ่มมากนะครับเดี๋ยวลองหน่อย จิ้มครับน้ำจิ้มหน่อย น้ำจิ้มดูดีนะครับ เป็นไงครับเป็นไงครับ
หอมหอม
อร่อยนะครับ
อร่อยอร่อย มันมีกะทิด้วย
มีกะทิด้วยครับนุ่มๆ
มีกะทิเป็นนม